พูนอยู่ไกลๆพี่น้องเอ้ยพูนพูน พากันห่อจุดไผจุดมันแถวไปแถวมันนี่พี่น้อง ห่อเริ่มห่อ เพิ่นบ่มาเฮ็ดเวียกเพิ่นมานอนเฝ้าครับมันเพิ่นนอนเฝ้าตัวครับอารักขาครับ กะเสียวทำนี่บ่ห่อเลยพี่น้องห่อตัวหน่วยไงเพราะว่าอ่ะมันมันมันเกิดมาบ่พร้อมกันมันเป็นรุ่น ย่างไปทางพุ่นน้ำย่างไปทางนั้นพี่น้อง ครับบักม่วงกะ ซุ่มน้อยๆจ้างเพิ่นลูกหลานนั่นครับกับ กับพี่เคยเพิ่นกะ พากันห่ออยู่ครับ วันนี้ก็ได้หน่อไม้ก็สิเอาไปให้ซุ่มในบ้าน ห่อยืนห่อจังซี่แหละครับยืนห่อไผห่อมัน ใส่ถุง ถุงข้าวบอนก็ใส่ถุงผ้า ห่อไปจังซี่แหละพี่น้อง ตัวพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพี่น้องกินก็สิแกงหน่อไม้ตัวกับต้มหน่อไม้แกงหน่อไม้สละได้หน่อไม้มีหน่อไม้ก็กินหน่อไม้มื้อ จังกินลาบงัวไปแต่เนาะเพิ่นบ่มาเฮ็ดเวียกเพิ่นมานอนเฝ้าครับมันเพิ่นนอนเฝ้าตัวครับอารักขาครับ กะเสียวทำนี่ต้นสูงมันกะ ได้ใส่บันไดเอาเนาะพี่น้องได้ใส่บันไดเอาครับ ห่อหน่วยงามๆหน่วยใหญ่ๆนะครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้สังเกตเบิ่งถุงใหญ่ยาวพี่น้องแต่บ่ห่อเลยพี่น้องห่อตัวหน่วยใหญ่เพราะว่าอ่ะมันมันมันเกิดมาบ่พร้อมกันมันเป็นรุ่นช่วงนี้มันบ่ทันได้เป็นหลายปานใดเขาห่อไปเป็นรุ่นๆไปเนาะพี่น้องครับ เพิ่นบ่มาเฮ็ดเวียกเพิ่นมานอนเฝ้าครับมันเพิ่นนอนเฝ้าตัวครับอารักขาครับ กะเสียวทำนี่ช่วงนี้มันบ่ทันได้เป็นหลายปานใดเขาห่อไปเป็นรุ่นๆไปเนาะพี่น้องครับ มาซอย กะ ก็สิได้แกงหน่อไม้กินแล้วค่าแรงแพงเนาะ <laughs> แกงหน่อไม้ก็เอาละครับ ย่างย่างไปทางพุ่นน้ำย่างไปทางนั้นพี่น้อง ครับบักม่วงกะ ซุ่มน้อยๆ อ่าครับ กะรู้สึกว่าต้นไหนกะเริ่มมีถุงแล้วนะครับ ครับ ลูกง่ายหลายๆนี่กะสิบ่แล้วง่ายเลยครับพี่น้องนี่มันเป็นรุ่นเป็นรุ่นเนาะ ครับ พี่น้อง ห่ออ่ะไหลก็ได้ไหลเนาะพี่น้อง ครับ พูนอยู่ไกลๆพี่น้องเอ้ยพูนพูน พากันห่อจุดไผจุดมันแถวไปแถวมันนี่พี่น้อง ห่อเริ่มห่อห่อหน่วยงามๆหน่วยใหญ่ๆนะครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้สังเกตเบิ่งถุงใหญ่ยาวพี่น้อง ครับเมื่อนี้จ้างเพิ่นมาห่อบักม่วงให้พี่น้องอ่ารุ่นสองแล้วครับเนี่ยครับ ผู้ใดห่อได้อ่าห่อห่อหน่อยก็ได้หน่อย ลูกง่ายหลายๆนี่ก็สิบ่แล้วง่ายเลยครับพี่น้องนี่มันเป็นรุ่นเป็นรุ่นเนาะ ครับ สายไผสายมัน แล้วแต่ผู้สิไปทางไหนครับ ไปแถวไผแถวมัน แต่ว่าเพิ่นนี่เพิ่นบ่มาเฮ็ดเวียกหรอกครับนี่อืมเพิ่นบ่มาเฮ็ดเวียกเพิ่นมานอนเฝ้าครับมันเพิ่นนอนเฝ้าตัวครับอารักขาครับ ก็เสียวทำนี่หลายก็สินั่งเฮ็ดเบิดมือเบิดเบ็ดอยู่จังซี่แหละพี่น้อง มันเฮ็ดง่ายต้นต่ำครับ คันต้นสูง อ่า คัน นี่ครับวิธีห่อก็เป็นจังซี่แหละครับวิธีห่อนะครับเขาก็สิใส่ถุงเอาถุงคาร์บอนใส่ถุงผ้า มาเตรียมพร้อมไปเตรียมพร้อมมันไปบ้านแกงออกมาสู่คนงานกินได้พี่น้อง ครับบัดนี้ ก่อนที่ออกไปก็สิไปเบิ่งเด็กน้อยมื้อนั้นก่อนครับคนงานครับไปไปไปเบิ่งนำกันพี่น้องสายไผสายมัน แล้วแต่ผู้สิไปทางไหนครับ ไปแถวไผแถวมัน แต่ว่าเพิ่นนี่เพิ่นบ่มาเฮ็ดเวียกหรอกครับนี่ ต้นสูงมันกะ ได้ใส่บันไดเอาเนาะพี่น้องได้ใส่บันไดเอาครับ พูนอยู่ไกลๆพี่น้องเอ้ยพุ่นพุ่น พากันห่อจุดไผจุดมันแถวไผแถวมันนี่พี่น้อง ห่อเริ่มห่อครับหน่วยบ่งามก็บ่ห่อได้พี่น้อง หน่วยบ่งามก็บ่ห่อครับอ่าเลือกมาซอย กะ ก็สิได้แกงหน่อไม้กินแล้วค่าแรงแพงเนาะ <laughs> แกงหน่อไม้ก็เอาละครับ ครับเมื่อนี้จ้าง เพิ่นมาห่อบักม่วงให้พี่น้องมาซอย กะ ก็สิได้แกงหน่อไม้กินแล้วค่าแรงแพงเนาะ <laughs> แกงหน่อไม้ก็เอาละครับ กันพ่อต้นอ่าครับ กะรู้สึกว่าต้นไหนกะเริ่มมีถุงแล้วนะครับ ครับ พูนอยู่ไกลๆพี่น้องเอ้ยพุ่นพุ่น พากันห่อจุดไผจุดมันแถวไผแถวมันนี่พี่น้อง ห่อเริ่มห่ออ่ารุ่นสองแล้วครับเนี่ยครับ ผู้ใดห่อใดอ่าห่อห่อหน่อยก็ได้หน่อย อ่าครับ ก็รู้สึกว่าต้นไหนก็เริ่มมีถุงแล้วนะครับ ครับ ห่อยืนห่อจังซี่แหละครับยืนห่อไผ่ห่อมัน ใส่ถุง ถุงข้าวบอนก็ใส่ถุงผ้า ห่อไปจังซี่แหละพี่น้อง กันพ่อต้นมาซอย กะ ก็สิได้แกงหน่อไม้กินแล้วค่าแรงแพงเนาะ <laughs> แกงหน่อไม้ก็เอาละครับ ครับเมื่อนี้จ้างเพิ่นมาห่อบักม่วงให้พี่น้องสายไผสายมัน เดี๋ยวแต่ผู้สิไปทางไหนครับ ไปแถวไผแถวมัน แต่ว่าเพิ่นนี่เพิ่นบ่มาเฮ็ดเวียกหรอกครับนี่อืมเพิ่นบ่มาเฮ็ดเวียกเพิ่นมานอนเฝ้าครับมันเพิ่นนอนเฝ้าตัวครับอารักขาครับ ก็เสียวทำนี่สายไผสายมัน เดี๋ยวแต่ผู้สิไปทางไหนครับ ไปแถวไผแถวมัน แต่ว่าเพิ่นนี่เพิ่นบ่มาเฮ็ดเวียกหรอกครับนี่อืมพี่น้อง ห่ออ่ะไหลก็ได้ไหลเนาะพี่น้อง ครับ ตัวพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพี่น้องกินก็สิแกงหน่อไม้ตัวกับต้มหน่อไม้แกงหน่อไม้สละได้หน่อไม้มีหน่อไม้ก็กินหน่อไม้มื้อ จังกินลาบงัวไปแต่เนาะช่วงนี้มันบ่ทันได้เป็นหลายปานใดก็ห่อไปเป็นรุ่นๆไปเนาะพี่น้องครับ ต้นสูงมันก็ได้ใส่บันไดเอาเนาะพี่น้องได้ใส่บันไดเอาครับ สายไผสายมัน เดี๋ยวแต่ผู้สิไปทางไหนครับ ไปแถวไผแถวมัน แต่ว่าเพิ่นนี่เพิ่นบ่มาเฮ็ดเวียกหรอกครับนี่อืมห่อหน่วยงามๆหน่วยใหญ่ๆนะครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้สังเกตเบิ่งถุงใหญ่ยาวพี่น้อง <laughs> สวัสดีละครับผม ลูกหลานมาซอยอยู่ สามสี่คนนี่แหละพี่น้องแต่บ่ห่อเลยพี่น้องห่อแตัวหน่วยใหญ่เพราะว่าอ่ะมันมันมันเกิดมาบ่พร้อมกันมันเป็นรุ่นช่วงนี้มันบ่ทันได้เป็นหลายปานใดก็ห่อไปเป็นรุ่นๆไปเนาะพี่น้องครับ บ้านแกงออกมาสู่คนงานกินเลยพี่น้องอืมครับบัดนี้ ก่อนที่ออกไปก็สิไปเบิ่งเด็กน้อยมื้อนั้นก่อนครับคนงานครับไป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 เบิ่งนำกันพี่น้องตัวพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพี่น้องกินก็สิแกงหน่อไม้ตัวกับต้มหน่อไม้แกงหน่อไม้สละได้หน่อไม้มีหน่อไม้ก็กินหน่อไม้มื้อ จังกินลาบงัวไปแต่เนาะแต่บ่ห่อเลยพี่น้องห่อแตัวหน่วยใหญ่เพราะว่าอ่ะมันมันมันเกิดมาบ่พร้อมกันมันเป็นรุ่น มาซอย กะ ก็สิได้แกงหน่อไม้กินแล้วค่าแรงแพงเนาะ แกงหน่อไม้ก็เอาละครับ อ่ารุ่นสองแล้วครับเนี่ยครับ ผู้ใดห่อใดอ่าห่อห่อหน่อยก็ได้หน่อย ห่อยืนห่อจังซี่แหละครับยืนห่อไผ่ห่อมัน ใส่ถุง อ่าถุงข้าวบอนก็ใส่ถุงผ้า ห่อไปจังซี่แหละพี่น้องพี่น้อง ห่ออ่าหลายก็ได้หลายเนาะพี่น้อง ครับ ครับเมื่อนี้จ้างเพิ่นมาห่อบักม่วงให้พี่น้อง ย่างไปเพิ่นน้ำย่างไปท่านนั้นพี่น้อง ครับบักม่วงกะ ซุ่มน้อยๆย่างไปเพิ่นน้ำย่างไปท่านนั้นพี่น้อง ครับบักม่วงกะ ซุ่มน้อยๆ ห่อหน่วยงามๆหน่วยใหญ่ๆนะครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้สังเกตเบิ่งถุงใหญ่เงาพี่น้อง <laughs> สวัสดีละครับผม